สวัสดีครับผม Irene Family นะครับ วันนี้ ก็ เป็นเวลาตี 1นะครับของเดือนตุลาคม <laughs> ก็นี่ เงี้ยวเงี้ยว น้องอิมเมจนะครับ ยิ้มหวานด้วยนะฮะ เป็นปกติ ในเด็กวัยนี้นะครับถึง3เดือนเนาะเราก็จะมานอนคุยกัน ใช่ไหมคะ ด้วยการที่เขานอนกลางวันเยอะด้วยครับ กลางคืนก็เลยตา แป๋วแหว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 วนี่ใช่อิเมจ ฮะใช่ไหมอยากคุยแล้วนะครับอยากคุย ใช่ไหม อยากคุยกับพ่อไหม ฮะอยากคุยไหม สังเกตนะครับง่วงไหมคะ ง่วงไหมคะ ตอนนี้อิมเมจได้เดือน ประมาณเดือนกับ20วันได้นะครับ20กว่าวัน ใช่ไหมคะยังไม่2เดือนเลย สังเกตสีหน้านะครับ ผมคุยกับเขาบ่อยเหมือนกันนะ รู้เปล่าคะ บ่อยไหม <laughs> ฮะแล้วนอนคุยกันตอนตี 1กันนะ ใช่ไหม ก็ต้องรับไปตามสภาพนะครับช่วงแรกๆก็ต้องทนกันหน่อยสลับกันพ่อกับแม่นะครับ ใช่ไหมคะให้แม่พัก แล้วก็พ่อบ้าง สลับกันเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าพ้น3เดือนแล้วก็จะดีขึ้นเอง ถูกไหมคะ ถีบผ้าเก่งครับ ขาด็อกแต๊กด็อกแต๊กด็อกแต๊ก มาคุยให้ทุกคนฟังกัน ว่าใครเข้ามาดูมีคนเข้ามาดูเราไหม ฮะน้องเมด อะไรคะจะไปไหนเนี่ย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานให้กล้องหน่อยเร็ว เขาบอกเราหน้าเหมือนกันหน้าเหมือนกันไหม เหมือนไหม เหมือนไหมเหมือนกันไหมหน้าเหมือนกันไหม ฮะ ฮะ มานอนคุยกัน ใช่ไหม พอยัง พอยัง พอยังคะ3นาทีแล้ว นอนคุยกัน ใช่ไหม เดี๋ยวโตเท่าพี่ไอรีนแล้วก็กลับมาดูใหม่ เนาะตอนนี้พี่ไอรีนหลับนะครับ ไอรีนนอนง่ายครับ เดี๋ยวนี้เบาแรงไปใช่ไหม เบาแรงพี่ไอรีนไปพี่ไอรีนไม่ค่อยกวนตอนกลางคืนแล้วนะครับ ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆครับแต่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ เราก็เลยจะได้มีเวลาดูไอ้ตัวเล็กแทน ใช่ไหม ของพี่ไอรีนก็กินนมก็นอนได้เลยยาวยาวๆเลยนะครับไอรีน โชคดีไป แพมเพิร์สก็ใกล้เลิกได้แล้วเหลืออีกแค่ใส่ตอนนอนนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็จะมาทำให้คนนี้แทน ง่วงยัง ง่วงยัง อิมเมจนี่นอนเล่นอย่างนี้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมถือว่า ใช้ได้นะ เหมือนเขา นอนอย่างเงี้ยด็อกเด็กด็อกเด็กขาลุกลิกลุกลิกเงี้ยครับ ได้ครึ่งชั่วโมงนะครับนานนะ สำหรับเด็กวัยนี้ เก่งมากค่ะ งั้นเราไปกันดีกว่าเนาะ เนาะ เนาะฝันดีบ๊ายบายครับ พ่อไอซ์กับน้องอิมเมจไปแล้วครับ จุ๊บจุ๊บไปจุ๊บจุ๊บ ไปยิ้มหวานหน่อย งับ